ครับสำบายดีพี่น้องปงปายเอ้ยอายใส่ยิงกาวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทย บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งผู้ใหม่และกับผู้เก่า ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องปงปายคู่คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอดูยูเซอร์นะครับเนาะสำหรับคลิปของการทำสวนองุ่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ เอ็ดเผอคือได้เอ็ดคลิปกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า กะองุ่นของเฮากะอยู่ที่เจ็ดสิบสามวันคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้เป็นมือ <laughs> แต่ว่า วันนี้พิเศษหน่อยนะครับผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาดูศัตรูตัวฉกาจขององุ่นในยามกลางคืน เนาะพี่น้องเนาะ ในยามกลางคืนได้พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ฝนตกใหม่พี่น้องพี่น้องต้องเฮาเจอนะครับแถวภาคอีสานบ้านเฮาเนาะแถวภาคอีสานบ้านเฮานี่คันฝนตกใหม่ฮะ จักกบจักเขียดจักแมงเมานะครับเนาะแมลงชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นศัตรูตัวฉกาจขององุ่นนั่นก็คือ แมงอีนูนพี่น้องมื้อนี้ อ่าเฮาก็เลยมาถ่ายทำเพื่อพี่น้องเบิ่งว่า อ่าขนาดสวนเรานะครับอ่าสวนเล็กๆนะครับเป็นสวนที่กลางมุ้งนะครับมุงหลังคา อ่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับ อ่าประคบประงมเพื่อเขาเป็นอย่างดีนะครับ แต่ เขาก็ยังเข้ามานะครับ อ่าเขายังเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยเขาเข้ามาได้ในเลยว่าท่านเนาะอ่าในรูปเนาะผมถ่ายคลิปช็อตไว้แล้วเนาะพี่น้องนี่พี่น้องจะเห็นนะครับเนาะเดี๋ยวผมเอาเอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง ผมถ่ายคลิปช็อตไว้นะครับ บัดทีนี้เขาเข้ามาได้อย่างไรก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจดินของเราก่อนเนาะพี่น้องเนาะพูนเว้าหลายไปเลยได้พี่น้องเอ้ย ดินของผมนั้นเป็นดินที่เอ่อเขาเรียกว่าลอกหน้าดินมานะครับเนาะเป็นดินที่ อ่าสร้างเขาขุดมาถมนะ มาที่นี้อ่าสิ่งที่ตามมานั่นก็คือ ไข่ของแมงอีนูน ไข่ของแมงอีนูนได้พี่น้องเอ้ย อ่ามันอยู่ในดินเท่านี้แหละพ่ออ่าฮอดมือหนึ่งเนาะฝนตก อ่าบรรยากาศ ดีอากาศดีบอกไงก็อากาศดี ก็เลยเอเธอเขาอ่าเบาขึ้นมาอุ้ยเบาขึ้นมาเรียกว่าฟักตัวอุ้ยตาดุยอะไรเบาขึ้นมา <laughs> พี่น้องกำลังงงเนาะโอ้เบาเขาพี่น้องงงเนี่ยเขาเบาขึ้นมาหรือว่าเขาฟักตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ เฮามาในสวนองุ่นเฮาโดยที่เฮาก็ไม่รู้คือกันว่าเขาขึ้นมาใดๆที่แรกนะแต่บัดที่นี้พอเฮาหูจักนะอ๋อเขาฟักตัวขึ้นมาจากดิน เฮาก็ต้องเฮามาอ่าเรียกว่าเข้ามาจอบหรือว่าเข้ามาดูเขาบ่อยๆ อ่าถ้าฝนตกนะครับแต่ไอตัวที่อยู่ข้างนอกเด้มีบ่ อ่าตัวที่อยู่ข้างนอกที่จะพยายามเข้ามาในสวนองุ่นของเรามีไหมมีพี่น้องผมละพาไปเบิ่งเมื่อคืนนี้ผมก็ได้เอ็ดคลิปอ่ามีอยู่ตัวหนึ่งเนาะ อ่ามาจอบอยู่ว่าไงก็ดีแต่เฮาไม่ได้เด้เพราะว่าเฮากลางมุงเด้ท่ะ อ่าอันนี้ก็มาจอบอยู่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นะครับนี่นี่นี่พี่พี่เพื่อน เดี๋ยวเด้อเนี่ย เนี่ยเขามาจอบอยู่เนี่ย อันนี้คือแมงอีนูนนะครับแมงอีนูนได้พี่น้องนี่ แต่เขาเข้าไม่ได้เพราะว่าเรากางมุงแล้วคืออันนี้คือตัวอยู่ทางนอกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเด้ไปที่เลยแหละ เมื่อกี้นี่เขาเห็นอยู่ อ่าเขาก็บินมาแหละเพื่อที่จะเข้ามาในสวนองุ่นเฮาล่ะ แต่ว่ามันเข้าไม่ได้นะครับเพราะเรากางมุงไว้เรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วก็ สิ่งสำคัญนะครับเนาะ เราจะมีผู้พิทักษ์ <laughs> เนี่ย นี่คือผู้พิทักษ์สวนองุ่น เขาคือ อีคางคกพี่น้องคางคก นะครับเขาก็จะมาจอบกินอาหารไม่ว่าจะเป็นแมงเม่าแต่เขาก็กินไม่ได้แมงเม่าตัวนี้มันอยู่ในมุ้ง เนาะเขาจะมาจอบ เพราะว่าเขาหูนะครับเนาะฝนตกไหม อ่าคางคกเขาก็จะออกมานั่งเฝ้าอ่าฝนตกใหม่ยังไงแมงเม่าก็ออกแต่ดอกแมงอีนูนก็ออกเขาก็จะมาจอบถ้ากินนี่นี่ตัวนี้พี่น้อง เนี่ยเนี่ย เขาก็พยายามที่จะเข้ามาในมุ้งเรานะครับแต่มันเข้าไม่ได้ เออมันเฮามีได้เพราะว่านี่นี่ตัวนี้เลยพี่น้อง ขนาดฝนตกอันบ้านผมนะฝนตกซ้ำเหนียวใกล้เนี่ยพี่น้องเอ้ยตกไม่แรงนะครับแต่ที่อื่นนั้นน้ำไหลดินไหลดอน <laughs> โอ้ยอีตาดุยเจ้าก็เว้าซ้ำเหนียวไก่ป้านเพิ่นเคยเห็นเหนียวไก่เลยน้องพี่น้อง นั่นแหละไก่เขาไม่ได้เหนียวดอกเขาขี้ออกมาพอมันมีน้ำแกลกออกมาพอมานะ <laughs> เนาะพี่น้องเนี่ย เขาก็มาจอบที่ละเฮาส่วนองุ่นเฮาอยู่นะครับ สาเหตุที่เอสเพอผมจึงว่าว่า เราต้องทำกางมุ้งนะครับเอเธอมันถือหลักวิชาการนะ เพื่อมันจะได้ดูแลง่ายเนาะพี่น้อง คามิสันเขาก็เฮามาง่อยยอด นี่แหละ เขาจะเข้ามางอยตรงยอดอ่อนองุ่นของเรายอดอ่อนองุ่นของเราเขากำลังงามบาดนี่ เออมีที่จะเฮากินได้พี่น้อง <laughs> อ่าไม่อยากจะให้เข้ามาทำลายนะครับเนาะ อ่าถ้าเราเผลอเขาก็กินอีหลีนี่แหละนะครับ ถ้าถ้าเราเผลอนะครับเขากินนะครับเพราะว่าเขาชอบมากนะครับใบองุ่น อ่าแมงอีนูนกับใบองุ่นนี่ ชอบมาก ตอนนี้ใบขามอ่อนยังไม่ทันได้อ้อนั่นเห็นบอกพี่น้องตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ก็มีเห็นบอกพี่น้อง เขามาจอบ เนี่ย เนี่ย นี่ เขามาจอบที่จะเข้าสวนองุ่นเรา ไม่อยากจะให้เขาเข้ามาคือผมมีเยอะสายยาอ่าถ้าเป็นยาที่ไล่แมงอีนูนกินมันจะขิวมากนะครับ กินมันจะแรงอ่าที่ผมซีดก็คือแค่ซีดไอป้องกันแค่เพี้ยไฟลายแดงแล้วก็ป้องกันใน ล่าน้ำค้างก็แค่นั้นและก็ฉีดผลพวกไออาหารทางใบแม่มอดแค่นี้พี่น้องผมมียาซีดยาที่ที่มันมีกลิ่นแห้งๆแล้วก็มาไหลไอ อ่าเพื่อเพื่อที่จะมาไล่ไอแมงนั่นแหละมาไล่แมงอีนูนนั่นแหละแต่มันคิ้วพี่น้องเอ้ยมันคิ้ว อ่าเวลาแดดๆเฮาๆมานี่โย่สิบ่เป็นลมผู้บ่นั่นแม่นบ่พี่น้องผมก็เลยมียาสายยาตัวนั้นนะครับผมก็เลยพยายามเข้ามาก้านหรือว่ามาใต้ดู ในตอนกลางคืนนะครับทุกคืนนะครับก่อนจะเข้านอน อ่าก่อนจะเข้านอนผมละเฮามาอ่าแล้วก็มาไต่มาเบิ่ง อ่าแย่งองุ่นทั้งกลางเย็นกลางคืนนะพี่น้องแล้วเฮาก็เลยได้เห็นอ่าความแตกต่างเบิ่งยอดพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งยอดองุ่นนะครับ ตอนนี้สวยงามมากนะครับนี่ก็แมงเม่าก็บินว่อนอยู่นะครับ ยอดเขาพุ่งนะครับยอดพุ่งมากเลยไม่ว่าจะเป็นยอดตัวนี้ที่เราได้ตัดไปแล้วนะครับเนาะ กะขอบคุณขอบมุกขอบเจอพี่น้องป้องป่ายคู่คนนะครับเนาะที่แบนมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอเฮอดูยูเซอร์นะครับอ่ามื้อนี้ลงสองคลิปได้พี่น้องเอ้ยเออพาพี่น้องมาเบิ่งศัตรูตัวสกัดขององุ่นเนาะศัตรูตัวสกัดถ้าเราไม่กางมุ้งนี่โอ้โหแย่เลยเพราะจังน้อยนี้ใบขามอ่อนอ้อนี่เว้ยใบขามอ่อนใบย่อ อีนูนมันก็ขึ้นทันทีเลยพี่น้องแมงอีนูนเขาก็จะขึ้นจากดิน นะครับเนาะหรือว่าเขาเบาะขึ้นมานั่นแหละ <laughs> อะไรตะลุยเบาะคือเขาฟักตัวนะครับเขาฟักตัวขึ้นมาจากดินเพราะไข่ของเขาฝังอยู่ในดินนะพี่น้องเขากระมาเกาะกินมากินใบองุ่นของเขาแล้วก็ทำลายใบองุ่นของเขาซึ่งผมมีเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเราไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นเราก็ต้องเข้ามาดูแลเขาแล้วก็ปลูกให้ถูกวิธีนะครับเนาะคือกางมุ้งนี่แหละเออบอกง่ายก็ดี <laughs> ถ้าเรากางมุ้ง อ่านั่นแสดงว่าเราก็ไม่ได้ใช้ตัวยาที่มันส่งกลิ่นนะครับเนาะส่งกลิ่นไม่ได้ว่าแต่เหม็นแต่เป็นอีนูนแหละคนนี่เด้อเนาะตัวยาตัวนั้นเท่ากับคือทีมไปการดูแลมันก็ง่ายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะการดูแลจะง่ายขึ้นนะครับแล้วถ้าเราดูเขาอยู่แบบนี้ประมาณนี้ตลอด เราไม่ต้องห่วงนะครับเขาเข้ามาเราก็เห็นเราก็เจอเราก็เก็บนะครับเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบอกพี่น้อง ยอดนี้ที่ ระเบิดตานะครับตาเขาระเบิดออกมาตอนนี้ก็ยอดพุ่งแล้ว ยอดนี้ก็สวยงามนะครับที่เรา ตัดใบนะครับเนาะแล้วก็ปล่อยให้เขาออกมาตัดใบแล้วก็เด็ดอันเด็ดอัน กิ่งที่มันออกมายอดก้างปลาที่มันออกมาเนาะพี่น้องก็สวยงามเป็นอย่างมากก็ขอบคุณอีพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอมียาวเนาะพี่น้องเอาจากแปดนาทีกว่าๆก็ผู้ค้าก็ขออนุญาตเนาะอ่าขออนุญาตจบคลิปลงซ้ำนี้ก็ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปลายเนาะก่อนจะจบคลิปก็ขอพี่น้องป้องปลายคู่คนเนาะ อายุดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บไม่ได้ความไข้มีเฮมีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อพี่น้องเด้อหาเงินได้มันๆกันครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง